สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะคลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟในช่วงปักแรกนะคะของเดือนมิถุนายนปี 2567 นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังงานความรักของชาวธาตุไฟจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษชาวราศีสิงห์แล้วก็ธนูนะคะจะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟพลังงานของคุณ เงียบนิ่งนะคะเงียบนิ่งจริงๆในช่วงนี้เหมือน พลังงานของคุณน่ะ อยากจะอยู่กับตัวเองนะคะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะพลังงานของคนที่แบบ โลกส่วนตัวสูงนะคะแล้วก็ เหมือนกับคุณอยากจะอยู่คนเดียวอะในช่วงเนี้ยนะคะแล้วก็ศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ในด้านนั้นๆอะในมุมที่คุณเงียบนิ่งแต่คุณก็ยังมีเสน่ห์อยู่ดีนะคะชาวธาตุไฟนะ มีเสน่ห์มากๆกับคู่ของคุณหรือความรักของคุณในช่วงนี้ เป็นในลักษณะที่มันก็ไม่ได้หวือหวานะคะ เรียบๆนิ่งๆเหมือนมัน เรียบง่ายเนาะ หรือต่างคนต่างนิ่งแต่ว่ายังมีแรงดึงดูดต่อกันสูงนะคะประมาณนั้นเนาะคือยังรู้สึกต่อกันน่ะ คุณทั้งคู่ยังสนใจกันและกันอยู่นะคะแล้วก็มีคนที่แบบ เสน่ห์แรงมากๆอาจจะทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะคะชาวธาตุไฟนะมีคนเข้าหาเยอะนะคะ อย่างที่บอกว่า มีคนเข้าหาคุณแล้วก็เข้าหาเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คุณทั้งคู่รักกันน่ะนะคะเนี่ยนะเป็นความรู้สึกที่ ไม่ได้เลือกคนอื่นนะคะคุณทั้งคู่เลือกกันและกัน คุณทั้งคู่รักกันนะคะแล้วก็มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะชาวธาตุไฟนะเนี่ย พลังงานของ แรงดึงดูดนะคะพลังงานของการตกหลุมรักนะคะความหลงไหลความคลั่งไคล้ซึ่งกันและกันมาเต็มมากๆนะคะชาวธาตุไฟคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าคุณ มังกรเมถุนนะคะราศีกันหรือชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะเป็นความรักที่แบบว่า มันยังไม่ได้ขยับไปไหนมากมายหรอก แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ ดึงดูดกันมากเนาะ มีคนที่เป็นม่ายด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ คุณหรือเขาเนาะ คุณหรือเขาตัดคนอื่นๆออกจากชีวิตหมดเลยหรือเปล่านะคะ หลังจากที่มาเจอคนคนนี้นะ นกมองว่า ตัวคุณเองอะชัดเจนกับเขามากชาวธาตุไฟนะ คุณตัดคนอื่นๆหมดเลยนะ มีแต่คนคนนี้แม้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ คุณไม่อยากที่จะมีความลับอะไรกับเขานะคะ หรือทำอะไรลับหลังเขานะ เป็นตัวเขาได้ด้วยนะ ที่เขาน่าจะ ตัดคนอื่นๆออกจากชีวิตของเขาด้วย เพราะว่า เขาก็ต่อให้เขายังไม่ได้ชัดเจนกับคุณ เขาก็ไม่อยากที่จะมีความลับกับคุณหรือทำอะไรลับหลังคุณนะคะ เป็นพลังงานที่แบบว่า ต่างคนต่างตกหลุมรักนะคะ ชาวธาตุไฟตกหลุมรักกัน แล้วก็ คลั่งไคล้กันมากๆอะนะสำหรับคลิปนี้เลยอะ มาดูหน่อยนะคะว่า ตัวคุณเป็นยังไงอีก คุณ พยายามที่จะประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ ปรับตัวเข้าหากัน คุณรักษาความสัมพันธ์นี้มากๆ คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มีค่าต่อใจคุณมากๆนะคะ ธาตุลมได้นะ ธาตุลม ธาตุดิน เหมือนตัวคุณเองก็เข้าใจในความเป็นเขาด้วยนะคะนะ ถ้าเขาเด็กกว่าคุณเหมือนคุณเข้าใจว่า เขา อยู่ในช่วงอายุแบบนี้ เขาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนคุณเข้าใจนะคะ เข้าใจเขาอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอดูพลังงานฝั่งเขาบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ พลังงานฝั่งเขา เขาเป็นคนที่เก็บตัวนะ คนคนนี้ เอาจริงๆคือ ต่อให้เขาจะมีสังคมนะคะ ทำงานเสร็จก็คือกลับบ้าน อยู่ในห้องอยู่คนเดียว เป็นคนที่แบบว่า มีแผนใน ชีวิตในอนาคต มากๆนะคะ โฟกัสเรื่อง เป้าหมายในชีวิตนะคะ คนคนนี้เป็นคนไกลได้นะคะ คุณทำให้เขาเปิดใจอ่ะ คือพลังงานของเขาเนี่ย ตัวเขาเองอาจจะปิดใจมานานนะคะ อยู่คนเดียวมานาน ไม่ได้คิดที่จะ เปิดใจให้กับใคร แต่พอมาเจอคุณนะ นกมองว่าคุณทำให้เขาอะเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ชาวธาตุไฟนะ อุ๊ยเขารู้สึกกับคุณอย่างมากมายจริงๆนะคะ นะหนึ่งถ้วยค่ะเป็นพลังงานที่เขารู้สึกกับคุณจริงๆนะคะมันไม่ใช่การที่แบบว่า สร้างความรู้สึกขึ้นมานะเป็นความรู้สึกจริงๆที่เขารู้สึกกับคุณนะคะเนี่ยเขารู้สึกกับคุณอย่างมากมายจริงๆนะมันเป็นความรู้สึกที่ ล้นออกมาจากใจนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ เขารักคุณจริงๆล่ะค่ะคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ อ่อนโยนนะคนคนนี้นะอ่อนโยนแล้วก็ ต่อให้เป็นผู้ชายก็เถอะเขาจะแบบว่า ละมุน เป็นคนที่ทนุถนอมเราอะไรอย่างเงี้ยนะ หกถ้วยรักต่างวัยได้นะคะมีความเป็นไปได้ที่คุณเป็นอดีตชาติของกันและกันนะคะชาวธาตุไฟนะคนคนนี้นะ ถ้าคุณรู้สึกผูกพันกับเขาคุณรู้สึกคุ้นเคยกับเขา มากๆคนคนนี้เป็นคนในอดีตชาติของคุณได้นะคะที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพลังงานเป็นชาวธาตุน้ำได้นะคะ เนี่ยเขารักคุณมากๆเลยอะ เขาอาจจะโตกว่าคุณเด็กกว่าคุณนะคะเขารักคุณมากเขาไร้เงื่อนไข เขาไร้เงื่อนไขในความรักครั้งนี้นะคะเขารักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยจริงๆเขาอยากเจอคุณเขาคิดถึงคุณเขาอยู่ที่ไหนเขาก็คิดถึงคุณอยากที่จะมาเจอคุณนะคะ ถ้าคุณเคยเจอกันแล้วเขาก็อยากที่จะมาใช้เวลาดีๆร่วมกันกับคุณอีกนะคะเพราะว่าการที่เขาอยู่กับคุณอะเขามีความสุขมากๆนะ ถ้าคุณไม่เคยเจอกันเขาก็อยากที่จะเดินทางมาเจอคุณนั่นเองนะคะเนี่ยโอ้โห คลั่งไคล้คุณมากคนคนนี้นะคะปรารถนาคุณมากๆนะ เหมือนเป็นคนไกลนะคะหรือคุณและเขาอยู่กันคนละที่ต้องมีการเดินทางถึงจะมาเจอกันได้นะคะ ความรู้สึกฝั่งเขาค่ะ อุ๊ยคนเจ้าเสน่ห์นะคะคนคนนี้นะมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะเป็นคนอบอุ่น สุภาพนะคะอ่อนโยน เป็นนักรักได้นะนักรักก็คือชีวิตเขาไม่เคยขาดความรักนะ เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะเปิดใจให้กับใครหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ คนคนนี้นะคะเขารักคุณนะ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะคุณก็เป็นคนที่ดูแบบ ฮอตในสายตาเขามากๆเช่นกันนะ เนี่ยคุณเป็นโอกาสที่ดีที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้เลยนะคะเขาจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เขาจะไม่ให้คุณหลุดมือเขาไปนะคุณคือโอกาสดีๆที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ สิ่งที่เขาเชื่อนะคะ เนี่ย ฟ้าประทานมาให้อะไรอย่างนี้เลยนะคะเนาะ ขอไพ่สรุปนะคะสำหรับชาวธาตุไฟในปักนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สรุปก็คือคนคนนี้นะคะเขา หวงแหนความสัมพันธ์นี้เนาะ เนี่ย มีความหวังร่วมกันนะนกมองว่าคุณทั้งคู่อะ ศรัทธาในความรักครั้งนี้แล้วก็คาดหวังในความรักครั้งนี้นะคะนะคุณมี ความคาดหวังร่วมกันนะคะ มีคนที่ เป็นคนเด่นคนดังคุณมีชื่อเสียงได้นะคะ เป็นคนที่โดดเด่น มีความแตกต่างกันเนาะคุณทั้งคู่นะคะ มองว่าในปักนี้นะคะเป็นพลังงานของความผูกพันความสุข นะคะการที่คุณและเขาจะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ความสุขความกลมเกลียว เนี่ยเหมือนจะมีโอกาสดีๆที่จะได้อยู่ร่วมกันแล้วก็ความรักครั้งนี้เหมือน มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆเลยอะนะคะ สำหรับปักนี้นะคะนกมองว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวธาตุไฟนะคุณทั้งคู่รักกันแล้วก็ เหมือนเข้าอกเข้าใจกันนะคะมีกันและกันอยู่ในใจเสมอนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า ในช่วงนี้นะทั้งคุณและเขาเลยก็จะไม่ได้มองหาใครอื่นนะคะหรือว่าต่อให้จะมีใครหยิบยื่นโอกาสเข้ามา ก็ ไม่สนใจใครนะคะเป็นความรู้สึกว่า คลั่งไคล้กันอยู่ สองคนนี้แหละนะคะคุณทั้งคู่คลั่งไคล้กันมากดึงดูดกันมากนะคะพลังงานในปักนี้มีความสุขมากๆแล้วก็เชื่อศรัทธาในความรักครั้งนี้ด้วยกันนะคะเนาะเป็นพลังงานที่ดีนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะนกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะสวัสดีค่ะ